สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมเบียร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเที่ยวดูที่นะครับ ก็คือ มานำเสนอ ที่ดินนะครับที่ผมได้ขายไปแล้วพามาชมนะครับ วันนี้ไม่ได้มาขาย แต่พามาชมนะครับว่า ลูกค้าที่ซื้อที่ผมไปแล้วนะครับ แล้วเขาออกแบบไอเดียขุดโคกหนองนานะครับ ในพื้นที่ที่ผม จัดสรรทั้งหมดนี้นะครับ เป็นที่ดินจำนวน 13 ไร่นะครับ แล้วก็แบ่งเป็นแปลงละ 2 ไร่บ้าง 1 ไร่บ้างนะครับ นี่ครับให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับว่า ลูกค้าเนี่ยเขาออกแบบเป็นยังไงไอเดียเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ เผื่อลูกค้าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็อย่างแปลงนี้ครับที่ผมยืนอยู่เนี่ย แปลงเนี้ย น้ำสวยมากเลยครับ คืออันนี้เพิ่งขุดได้ประมาณสัก 3-4 วันนะครับเนี่ยไม่เกินอาทิตย์ครับ ก็คือน้ำขึ้นมาสีฟ้าสวยใสแบบนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับแปลงนี้เนี่ยจำนวนเนื้อที่นะครับ เฉพาะ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยม1 ไร่ 1 งานนะครับ แปลงเนี้ยครับคุณผู้ชมเนี่ย เขาออกแบบได้ สวยมากครับ แล้วก็อยู่ในขอบเขต1 ไร่ 1 งานเนี่ย คุณผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่า เอ๊ะ1 ไร่ 1 งานมันเล็กเนี่ยเขาจะทำได้เหรอเนี่ยเขาทำให้เห็นเลยครับคุณผู้ชม1 ไร่ 1 งานนะครับ เนี่ยครับแปลงนี้นะครับ ขอบเขตก็เนี่ยครับตั้งแต่ เสาไฟฟ้าเสาหัวแดงแบบนี้เลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชม ครับ วันนี้ก็พา คุณผู้ชมมา ดูที่มาเดินดูที่นะครับ ไม่ได้มาขายนะครับ วันนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าออกแบบขุดโคกหนองนาเนี่ยเขาขุดแบบนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็นี่เขาลงเริ่มจะลงต้นไผ่ เป็นขอบเขตบ้างแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นร่องน้ำคลองไส้ไก่ เป็นริมที่นะครับริมแดนนะครับ ก็คือใช้หลักการน้ำไหลมาจากที่สูงนะครับ ก็จะไหลรวม มาลงบ่อตรงนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชม แล้วก็ ด้านตรงกลางนั้นนะครับเขาก็จะทำเป็นเนิน นะครับแล้วก็ตรงนู้น ถมขึ้นสูงนิดนึงเอาไว้สร้างบ้านนะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับ นี่ครับเนื้อที่1ไร่1งานนะครับเขาใช้งบขุดเนี่ย ถูกมากๆนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ 3-50,000 บาทเท่านั้นเองนะครับในการปรับที่ดิน เนื้อที่จำนวน1ไร่1งานนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมในแปลงของ คุณพี่เขาหน่อยนะครับ แปลงนี้นะครับคุณพี่เขาอยู่ที่ กรุงเทพมหานครนะครับเจ้าของแปลงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ได้วาดแปลนออกแบบ ทำไอเดียนะครับเป็นขุดโคกหนองนา นี่ครับ ด้านบนตรงนี้เขาก็จะทำเป็นบ่อเก็บน้ำนะครับ คือถ้าล้นก็ จะไหลไปบ่อล่างนะครับแล้วก็ทำเหมือนเป็นประตูปิดเปิดได้ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม บรรยากาศจังหวัดปราจีนบุรีนะครับอำเภอกบินนะครับผม ไอเดียพี่เขาค่อนข้างที่ จะดีเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นวิธีรดน้ำต้นไม้ของพี่เขานะครับ นี่ครับใส่ขวด แล้วก็เจาะรูเอาไว้นะครับ นี่ครับเป็นไอเดียที่ perfect เลยทีเดียวนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม คืออาทิตย์หนึ่งพี่เขาจะได้มาสัก 1-2 วันนะครับต่ออาทิตย์ ก็ใช้วิธีรดน้ำแนวคิดของพี่เขาก็ เจาะรูใส่ขวดเอาไว้นะครับ แทบทุกต้นเลยทีเดียว นี่ครับคุณผู้ชม ตรงกลางตรงนี้นะครับจะเป็นเนินเอาไว้สร้างบ้านนะครับปลูกบ้านได้ แล้วก็ได้ลงต้นไม้ล้อมเอาไว้ด้วยนะครับ หลายต้นอยู่ก็รู้สึกว่ามีมะยมชิดหรือยังไงเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ด้านหลังของพี่เขามีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ของพี่ ด้านข้างนะครับด้านข้างเคียงเนี่ยก็คือ เขามาซื้อจากกทมเหมือนกันแปลงนู้นนะครับที่ผมจอดรถ อยู่กทมเหมือนกันนะครับแต่ไม่เคยรู้จักกันนะครับ พอมาซื้อกันก็ได้เพิ่มมิตรภาพเข้าไปอีกนะครับก็คือ มาปิกนิกกันนะครับเดินทางมาจากกทมด้วยกันนะครับ ก็เป็นมิตรภาพของเพื่อนบ้านเพิ่มไปอีกนะครับ ของพี่แปลงนี้นะครับจำนวน2ไร่นะครับ เขาได้สร้างห้องน้ำและห้องเก็บของเอาไว้แล้วนะครับ เพิ่งจะสร้างเสร็จแล้วก็ ออกแบบการขุดบ่อนะครับ ขุดคลองขุดบ่อนี่ครับ ก็ใช้วิธี ขุดเป็น3ระดับนะครับ3ระดับ นี่ครับน้ำก็ออก สีฟ้าสวยเลยทีเดียว แปลงนี้เนี่ยคือเพิ่งจะขุดเสร็จเมื่อวานนี้เลยนะครับเนี่ย น้ำออกสวยเลยทีเดียว มีคันคลองคันบ่อนะครับ เดินได้รถวิ่งได้นะครับนี่ เป็น3ระดับนะครับ บ่อนี่ก็ขุดประมาณสัก100 วานะครับ นี่ครับ เป็นบ่อ3ระดับ คือริมบ่อเนี่ย สามารถ ไปวางกระต๊อบวางกระท่อมได้นะครับ ปลูกสิ่งก่อสร้างได้นะครับ ก็เป็นไอเดียอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่พี่เขาออกแบบมานะครับ นี่ครับ เนี่ยใช้งบไม่แพงครับก็อยู่ในงบ ประมาณ 3-5 หมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับ ขุดกันแบบ บ้านๆนะครับออกแบบบ้านๆแต่ว่า สวยเลยทีเดียวนี่ครับให้คุณผู้ชม ได้ดูเผื่อได้ไอเดียนะครับที่จะไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ นี่ครับที่ดินแปลงนี้ก็ อยู่ตำบลนาแขมอำเภอกบินนะครับจังหวัดปราจีน ก่อนหน้าเนี่ยที่ผมขายให้พี่เข้าไปก็ จะเป็นที่โล่งๆนะครับที่โล่ง นะครับ เป็นที่ปลูกมันโล่งๆเลยนะครับทั้งแปลงเนี่ย คือไม่มีการพัฒนาก็จะเป็นที่ปลูกมันโล่งๆและทำนาด้วยนะครับเนี่ยอย่างแปลงเนี่ยที่มีบ่อนะครับแปลงนี้ บ่อเนื้อที่100ตารางวานะครับที่2ไร่นะครับ ก็ทำการขุดบ่อนะครับแล้วก็ ย้ายดินไปไว้ข้างหน้า ก็คือ ที่100ตารางวาเนี่ยก็คือขุดออกมาถมข้างหน้า1ไร่นะครับ ก็จะเป็นที่ ทำสวนทำประโยชน์ปลูกบ้านได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ครับให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับผมก็คือ ลักษณะสไตล์โคกหนองนาเนี่ย เป็นแบบไหนนะครับก็จะสไตล์คล้ายๆแบบนี้นะครับมีส่วนหนึ่งทำนาได้ปลูกบ้านทำสวนได้และก็มีน้ำไว้ใช้ได้ทั้งปีนะครับนี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม บรรยากาศแบบนี้ที่อำเภอกบินจังหวัดปราจีนบุรีนะครับส่วนด้านหน้าของคุณพี่ เกษียณมานะครับก็ทำการปลูกบ้านน็อกดาวน์และบ้านปูนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ก็ ถือว่าเป็นการมาช่วยกันพัฒนาที่ดินนะครับราคาที่ดินก็ซื้อไม่แพงมากนะครับไม่แพงมากนะครับแล้วก็ เหลือเงินส่วนหนึ่งมาพัฒนานะครับผม นี่ครับก็อยากเชิญชวนนะครับพี่พี่น้องๆนะครับลุงป้าน้าอานะครับ มาช่วยกันพัฒนานะครับ อำเภอกบินจังหวัดปราจีนบุรีนะครับถ้า สนใจที่ดินนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มาช่วยกันพัฒนานะครับ อย่างที่ดินแปลงนี้เนี่ยจำนวน 13 ไร่เนี่ยทั้งหมดเลย ก็ส่วนใหญ่นะครับ ก็มาจากกทมทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ บริเวณรอบๆนะครับ คือได้มาซื้อที่ไม่แพงนะครับ และไม่แพงนะครับ แล้วก็ได้มิตรภาพเพื่อนๆบ้านข้างๆที่กันไปอีกนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นสไตล์ของพี่เขาสไตล์ใครสไตล์มันนะครับผม ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมเบียร์นะครับ ก็วันนี้พาพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ มาดูที่มาเที่ยวที่มาชมที่นะครับ ไม่ได้มาขายนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเบียร์นะครับ ก็ขอลาไปก่อนในคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามและรับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ